สวัสดีค่ะ สบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel ค่ะ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด เนาะ วันนี้แม่เพนหรือว่าแม่น้องคำแพงเนาะก็มาทักทายสบายดี เอฟ ซี ทางช่อง เพื่อที่จะมานำเสนอแนวทางแม่นๆเด็ดๆต่อเนาะค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้เนาะ เมื่อวานนี้แม่เพ็ญดีใจหลายแล้วกะตื่นเต้นกับ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะหลายๆคนที่ได้โชคและก็หมานกับแนวทางของสี่เซียนนะคะ เอฟ ซี แตกสามตัวตรงแตกบนแตกล่างเนาะค่ะ เมื่อวานนี้ล้านแตกเลยเนาะบ้าน บ้านอ่านั่นเนาะ เอฟ ซี เป็นแถวเลยค่ะได้เนาะได้เงินเนาะโอ้ยสะอ่อนค่ะแม่เพ็ญก็ดีใจนำค่ะเลขเขาทุกคนสิได้มีกำลังใจเนาะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ็ญด้วยนะคะเนาะลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ลาวคักคักคักแท้คักว่าเนาะค่ะคักทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวตรงเนาะของเซียนอุดรเนาะหรือว่าของพี่พหัสเนาะค่ะแล้วก็แม่เพ็ญก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่ได้รับโชครับลาภไปแล้วเนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะได้ความเฮงไปแล้วแม่เพ็ญก็ขอขอบคุณที่มีน้ำใจต่อน้องคำแพงพี่มหัสแล้วก็แม่เพ็ญทุกคนเนาะค่ะที่ว่ามีเพิ่นแบ่งปันน้ำใจค่าขนมมาให้คำแพงเนาะค่ะคนละเล็กคนละน้อยแล้วก็บางคนเพิ่นได้หลายเพิ่นก็แบ่งให้หลายแล้วแต่เนาะก็แม่เพ็ญก็ซาบซึ้งน้ำใจเนาะที่เข้ามาติดตามแล้วก็เวลาได้รับโชคก็แบ่งปันน้ำใจมาให้แม่เพ็ญก็บ่ฮู้แนวจะตอบแทนยังจังใดแม่เพ็ญก็จะให้แนวทางที่ดีที่สุดให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องทุกๆมือนะคะ เอฟ ซี ทั้งแนวทางฮานอยและลาวพัฒนาเนาะถ้าว่าแม่เพ็ญเฮ็ดหยังขาดตกบกพร่องเนาะค่ะฝากติเตือนแล้วก็คอมเมนต์มาบอกแม่เพ็ญได้เด้อเนาะถ้าเฮ็ดอันใดบ่ถูกเนาะก็ตักเตือนมาได้ค่ะแม่เพ็ญบ่ได้ถือบ่ได้ว่าเนาะเอาโชคหมานกับลาวพัฒนาเมื่อวานนี้แล้วค่ะวันนี้มารวยกันต่อกับฮานอยนะคะแต่ว่าตัวเลขให้เบิงแล้วก็เทียบเทียนใส่กันเอาเด้อเนาะตัวเลขมีสิทธิ์เข้าแล้วก็มีสิทธิ์หลุดทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์ที่ให้มาก็ให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้น เอฟ ซี อย่าต้องมีสติในการเสี่ยงซื้อนะคะเนาะเอาแล้วก็ก่อนจะเข้าไปเบิ่งแนวทางแม่เพ็ญขอฝากค่ะมีผู้ใดมานเฮ่งปังแล้วค่ะอยากสวยอยากงามแน่ฝากเข้ามาอุดหนุนครีมแคลเซียมเนาะครีมแก้ฝ้ากระจุดด่างดำแล้วก็ครีมสบู่หน้าใสเนาะนี่ค่ะ สีขาว สีส้มนี้จะเป็นสบู่แก้ฝ้ากระจุดด่างดำเนาะชุดหนึ่งมีทั้งครีมกลางวัน ครีมกลางคืนและสบู่หนึ่งก้อนหนึ่งชุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทเนาะแล้วก็ใช้ได้เดือนกว่าเกือบสองเดือนนะคะหนึ่งชุดนี้นะคะ เอฟ ซี ถ้าผู้ใดใช้อ่า สร้างใส่เนาะแต่ว่าแม่เพ่นใส่ได้เดือนกว่าเพราะว่าหน้าแม่เพ่นใหญ่นะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ฝากด้วยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะแคลเซียมยาบำรุงสายตาเนาะผู้ใดมีปัญหาเรื่องสายตาโทรมาปรึกษาแม่เพ่นได้ค่ะเนาะรายละเอียดเดี๋ยวจะคุยกันทางไลน์หรือว่าจะส่งให้ทางไลน์เนาะเว้าอยู่ในคลิปมันจะยาวเกินไปค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่ค่ะผ่านอย.หมดแล้วเนาะสินค้าทุกตัวของทางเราเอามาจำหน่ายให้กับ เอฟ ซี ทางช่องเนาะมีแต่สิ่งดีๆที่แม่เพนเอามาแนะนำให้เด้อเนาะ แล้วก็แคลเซียมที่ผู้ใดมีอาการปวดหลังปวดเอวปวดแข้งปวดขาเนาะค่ะนี่ค่ะตัวนี้ช่วยบรรเทาได้นะคะแล้วก็บางคนก็อาจจะหายดีได้เนาะค่ะเพราะว่าธาตุของคนเฮา บ่คือกันเด้อค่ะ เอฟ ซี เนาะนะคะห้าร้อยบาทนะคะมีหกสิบเม็ดยาบำรุงสายตาก็มีหกสิบเม็ดนะคะ เอฟ ซี สี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะเนาะ หาแต่จัดคัดสรรแต่สิ่งดีๆมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะบ่ว่าจะเป็นแนวทางบ่ว่าจะเป็นสินค้าเนาะค่ะนี่ค่ะกันแดด ใช้ตัวเดียวจบค่ะ สามร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี สบู่ค่ะสบู่แม่หรือว่าสบู่เจ๊แดงเนาะค่ะสบู่ส้มผู้ใดมีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำนี่ค่ะตัวนี้ค่ะสั่งหนึ่งก้อนหนึ่งร้อยสามสิบบาทถ้าสั่งห้าก้อนขึ้นไปก้อนละร้อยบาทนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะแล้วก็สบู่ขาวสบู่นมข้าวนะคะไข่มุกค่ะ นี่ค่ะผู้ใด ที่บ่มีสิวบ่มีฝ้าใช้สบู่สีขาวจะทำให้หน้าเด็กนุ่มนวลเหมือนก้นเด็กเลยนะคะ ฝากสินค้าทุกๆตัวที่แม่เพนนำเสนอให้ด้วยเด้อเนาะค่ะ เอาแล้วก็เนาะผู้ใดอยากจะสั่งจองบูชานะคะ เบี้ยแก้หรือว่ากำไลยกขององค์หลวงปู่ศิลาเพื่อไป อ่าเป็นสิริมงคลให้แก่ชีวิตแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ตัวเองเนาะค่ะก็สั่งบูชามาได้ ทางไลน์ที่แม่เพนขึ้นหน้าจอเบอร์เดียวนี้เด้อเนาะจะสั่งของหรือว่าจะบูชาเบี้ยแก้กำไลหยกหรือว่าจะทักไลน์มาขอเข้ากลุ่มแนวทางลาวฮานอยก็เบอร์เดียวนี้นะคะ เอฟ ซี ทักไลน์มาค่ะเดี๋ยวมีหยังแชทไลน์มาหาแม่เพ่นแม่เพ่นจะตอบให้ทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้ก็ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางฮานอยของซีเซียนวันนี้กันต่อเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่เพ่นด้วยเนาะค่ะช่องน้อยๆฝากไว้กับ เอฟ ซี ทางช่องนะคะ เอานี่เนาะค่ะ เอฟ ซี ก่อนจะเข้าไปเอาแนวทางของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ของสี่เซียนวันนี้เนาะ กลับมาเบิ่งผลงานของสี่เซียนเมื่อวานนี้กันก่อนค่ะ ว่าผลฮานอยเมื่อวานนี้ออกมาได้ดีส่ำใดนะมาเบิ่งนำกันค่ะ เมื่อวานนี้นอยพิเศษค่ะ บนออกสองสามหกล่างออกหนึ่งสามเนาะและนอยปกติบนออกเก้าเก้าสี่ล่างออกสี่เจ็ดนอย วี ไอ พี บนออกสี่หกศูนย์ล่างออกที่ หนึ่งหกนะคะ มาเบิ่งค่ะ เมื่อวานนี้ของเซียนเชียงใหม่ ให้มาฮานอยเนาะวิ่งลูดสี่กับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะ ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวจับคู่ให้เข้าหนึ่งน้อยก็คือหนึ่งสามนอยพิเศษตรงๆนะคะเนาะหนึ่งสามล่างของนอยพิเศษค่ะ ส่วนของเซียนอุดรเมื่อวานนี้ให้มาเจ็ดกับหกตัววิ่งตัวลูดก็เข้าทั้งสองตัวเนาะ จับคู่ให้เข้าหนึ่งน้อยก็คือ อ่า นอย วี ไอ พี เนาะค่ะนอย วี ไอ พี ค่ะหกหนึ่งหรือว่าหนึ่งหกเนาะล่างค่ะของเซียนอุดรก็เข้าเนาะวิ่งลูดก็เข้าทั้งสองตัว ส่วนของพี่พหัสให้มาหนึ่งกับเจ็ดค่ะวิ่งลูดเมื่อวานนี้ก็เข้าทั้งสองตัวนะคะฮานอย จับคู่ให้เขาที่หนึ่งหกตรงๆล่างของนอย วี ไอ พี ค่ะเนาะเข้าหนึ่งนอยค่ะ ส่วนของเซียนโคราชเมื่อวานนี้ให้มาแปดกับเก้า เก้ามานะคะแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าค่ะเนาะตัววิ่งตัวลูดมาตัวรองแต่ว่าจับคู่ให้บอเข่าเด้อค่ะเนาะฮอดแค่เก้าสามเลขออกเก้าสี่เนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ เอา ได้ผล ฮานอยของเมื่อวานนี้แล้วแม่เพ็ญอยากโซ่หน่อยนึงนะเป็นตัดสะอ่อนคนที่หมานเมื่อวานนี้น้ำเนาะเนาะโซ่เนี่ยนะนี่ค่ะของเซียนเชียงใหม่แปดหนึ่งเนาะตัวกลับหนึ่งแปด ของพี่พหัสเนาะลาวพัฒนา วิ่งลูดมาทั้งสองตัวเด้งบนล่างเนาะค่ะหนึ่งแปดตรงๆ บนและศูนย์เก้าหรือว่าเก้าศูนย์ล่างเนาะค่ะ เอฟ ซี เด้งบนเด้งล่างโชว์เนี่ยนะจักหน่อยเนาะอยากจะโชว์นี่ค่ะแล้วก็ของเซียนอุดรเนาะแตกสามตัวตรงเลยเนาะแล้วก็หนึ่งแปดตรงๆค่ะ แม่เพ่นดีใจแห้งแห้งค่ะเห็นเลขเขาเมื่อคืนนี้แม่เพ่นโอ้ยสะอ่อนสะอ่อน เอฟ ซี ทั้งช่องได้โชคได้มาน้ำกันเนาะค่ะแม่เพ่นดีใจแห้งเว้าแล้วก็บ่อยากจะหยุดเว้าเลยค่ะ ดีใจกับทุกคนที่ถูกแต่ว่าหยังมีหลายๆคนถามว่าแม่เพ่นถูกบ่แม่เพ่นบ่ถูกนะคะ เอฟ ซี แม่เพ่นบ่ถูกค่ะเพราะว่าบ่ซื้อค่ะถ้าซื้อปุ๊บซื้อตามปุ๊บเลขจะหลุดปั๊บโลดเนาะแม่เพ่นเลยบ่ซื้อตามอาจารย์ใดทั้งสิ้นค่ะเนาะ เห็นบอกของพ่อเกรียงเนาะเพิ่นบอกแม่เพ่นซื้อแม่เพ่นก็ซื้อตามของเพิ่นสามงวดสี่งวดบ่เข้าแม่เพ่นหยุดปั๊บเลขเข้าสองสามงวดติดกันเนาะค่ะ เอฟ ซี จังซี่แหละแม่เพ่นก็เลยบ่ซื้อตามของอาจารย์ใดทั้งสิ้นปล่อยให้ เอฟ ซี ทั้งช่องซื้อกันเด้อเนาะค่ะแม่เพ่นบ่ บ่ขอไปขัดดวงกับ เอฟ ซี ทั้งช่องค่ะเป็นผู้ให้แล้วจะ จะปล่อยให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาอย่างเดียวแม่เพ็ญไม่เอาด้วยแล้วเนาะแม่เพ็ญจะเป็นคนให้ตัวเลขและกระทำคลิปดีๆมาฝากกับพ่อแล้วค่ะเนาะ เอามาเบิ่งตัวเลขแนวทางวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดเจ้าแรกวันนี้ฮานอย ของพี่พหัสให้วิ่งลูดบนล่างหกกับสี่นะคะหกกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สี่รองหกจับคู่ที่หกหนึ่ง หกเจ็ด หกห้าหกเก้าสี่หนึ่งสี่ห้าสี่สามและสี่เก้านะคะเน้นที่สี่หนึ่งสี่ห้าสี่สามและสี่เก้าค่ะเนาะ ส่วนเมื่อวานนี้ของพี่พหัสวิ่งลูดมาทั้งสองตัวเนาะหนึ่งกับเจ็ด ส่วนตัวจับคู่เขาชุดเน้นเนาะค่ะก็คือหนึ่งหก นอย วี ไอ พี นะคะเนาะของพี่พหัสเมื่อวานนี้เข้าหนึ่งนอย ส่วนวันนี้ก็ให้วิ่งลูดที่ หกกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สี่รองหกจับคู่ที่หกหนึ่งหกเจ็ดหกห้าหกเก้า สี่หนึ่งสี่ห้าสี่สามและสี่เก้าเน้นที่สี่หนึ่งสี่ห้าสี่สามและสี่เก้านะคะได้แล้วค่ะของพี่พหัสมาต่อที่ของเซียนโคราชนะคะเซียนโคราชให้มาฮานอยวันนี้วิ่งลูดที่เจ็ดกับสี่ตัววิ่งตัวลูดเน้นที่สี่รองเจ็ดจับคู่ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก แล้วก็สี่แปดเน้นที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หกและสี่แปดนะคะ เอฟ ซี เนาะของเซียนโคราชค่ะส่วนเมื่อวานนี้ของเซียนโคราชให้ฮานอยมาวิ่งลูดแปดกับเก้ามาตัวรองเก้าเนาะแต่ว่าจับคู่ไห่บอเขาค่ะส่วนวันนี้ให้มาแล้ววิ่งลูดบนล่างที่สี่กับเจ็ดเน้นที่สี่รองเจ็ดจับคู่ที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด แล้วก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หก สี่แปดเน้นที่สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่หกและสี่แปดนะคะเนาะได้แล้วมาแคปหน้าจอเอาสองเซียนกันไปก่อนค่ะเจ้าแรกก็คือของพี่พหัสเจ้าที่สองก็คือของเซียนโคราชเนาะ ฮานอยเด็ดๆแม่นๆวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดวันนี้ของสองเซียนค่ะ ได้แล้วไปต่อกันค่ะ เอฟ ซี มาต่อที่ของเซียนเชียงใหม่นะคะ เซียนเชียงใหม่ให้มาฮานอยวันที่สิบเอ็ดวันนี้วิ่งลูดบนล่างศูนย์กับหนึ่งเนาะตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งลองศูนย์จับคู่ที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า แล้วก็เน้นที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก และหนึ่งเก้านะคะเนาะของเซียนเชียงใหม่ค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้เซียนเชียงใหม่ให้วิ่งลูดสี่กับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเนาะจับคู่ให้เข้าหนึ่งสามนอยพิเศษตรงๆค่ะเข้าหนึ่งนอยนะคะ เอฟ ซี แต่ตัววิ่งตัวลูดเข้าทั้งสองตัวเด้อเนาะ นี่ค่ะ ได้แล้วก็ไปต่อกันนะคะ เอฟ ซี ส่วนวันนี้เซียนเชียงใหม่ก็ให้วิ่งลูดศูนย์กับหนึ่งตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองศูนย์จับคู่ที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเก้าเน้นที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก และหนึ่งเก้าเด้อจ้ะเนาะ ได้แล้วค่ะของเซียนเชียงใหม่มาต่อที่เอา คือมีกระดาษเป่า มาต่อที่ของเซียนอุดรเนาะ เซียนอุดรให้มาฮานอยวันนี้เนาะเซียนอุดร บางคนเพิ่นอาจจะ คิดว่าเป็นเซียนอุดรที่ไปหาปู่สี่ศูนย์เนาะที่ว่าเพิ่นอ่ามีเพจแล้วก็ YouTube ของเพิ่นเองเนาะ แต่ว่าอันบ่แม่นเด้อเนาะแม่เพิ่นจะแจ้งให้ทราบเนาะเป็นเซียนอุดรอีก เจ้าหนึ่งเนาะค่ะก็คือของ อ่า อาจารย์หนองแสงเนาะค่ะหรือว่าเซียนอุดรนั่นแหละเนาะเอาตัวเดิมแล้วก็จะดีกว่าเนาะแจ้งให้ เอฟ ซี ฮู้แล้วก็ดี พอแล้วเนาะค่ะเพราะว่า เอฟ ซี จะทางช่องจะถามมาว่า แม่นเซียนอุดรคนเดียวกันกับที่ไปหาปู่สี่ศูนย์บ่บ่แม่นเนาะค่ะ เอฟ ซี อีกคนนึงต่างหากเด้อเนาะแต่เพิ่นแจ้งให้ทราบค่ะ ส่วนที่ เอฟ ซี ทางช่องถามมาว่าอยากได้เบอร์โทรหรือว่า อ่าไลน์ของเซียนอุดรเนาะหรือว่าอาจารย์หนองแสง พี่พหัสบอกว่าเพิ่นบ่ให้เนาะค่ะมีหยังให้ติดต่อทางพี่พหัสเลยเนาะค่ะ เอฟ ซี เนาะเพิ่นว่า พี่พหัส เป็นชื่อให้เพิ่นเองเนาะเพิ่นว่าเนาะเอาตามนี้ค่ะมาเบิ่งตัวเลขค่ะฮานอยวันนี้ค่ะวิ่งลูดบนล่างหนึ่งกับเก้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองเก้านะคะจับคู่ที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก และเก้าแปดเนาะเน้นที่หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งหก และหนึ่งเก้าค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ของเซียนอุดรเข้าวิ่งลูดทั้งสองตัวเนาะและจับคู่ให้เขาที่หกหนึ่งหรือว่าหนึ่งหกนอย วี ไอ พี เนาะหนึ่งนอยนะคะ ส่วนวันนี้ก็วิ่งลูดที่หนึ่งกับเก้าตัววิ่งตัวลูดเน้นที่หนึ่งรองเก้าจับคู่ที่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกและหนึ่งเก้า เก้าสามเก้าสี่เก้าหกและเก้าแปดนะคะ เน้นที่หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งหกและหนึ่งเก้าค่ะ แคปหน้าจอเอาเซียนเชียงใหม่และเซียนอุดรเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่เพนจะเลี่ยงให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้แคปหน้าจอซีเซียนพร้อมกันค่ะเนาะ เอาแคปหน้าจออาจารย์ได้แล้วจะจัดเลี่ยงลำดับให้ เอฟ ซี ทั้งช่องได้แคปหน้าจอนำกันนะคะ โอ้ย โอ้ยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะแม่เพ่นทำสวยๆงามๆให้ก่อนค่ะ เนี่ยเนาะ อ่ะเตรียมตัวค่ะ มาแคปหน้าจอเอานำกันค่ะนี่ค่ะ ได้ปะคะ เอฟ ซี ได้อยู่เนาะเอาแคปหน้าจอเอาฮานอยวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด วันนี้ของสี่เซียน เด็ดๆ แม่นๆ เนาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเข้าคอมเมนต์มาให้กำลังใจทุกท่านทุกคนด้วยเนาะทั้งผู้ให้และผู้รับวันนี้ จงโชคดีร่ำรวยเงินทองเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกคนเด้อค่ะเนาะคลิปนี้แม่เพ่นกะขอลาไปก่อนเดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ไปตามแนวทางเนาะของอีกห้าสำนักนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจทุกๆท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ